วันนี้เครื่องฟอกอากาศ XPX นะครับ มันแจ้ง อาการว่า เป็นข้อความเตือนสีแดง เออเดี๋ยวนะ มันมันไม่ชัดครับแป๊บนึง สะท้อนกับกระจก เพราะข้างหน้ามันมันเงามากเหมือนกับ Piano Black โอเค ผม อ่านให้ฟังกันนะ มันบอกว่าเปลี่ยนกรองนี่ครับคำตรงเนี้ย เปลี่ยนเปลี่ยนกรอง ผมก็ลองแกะเอากรองมา เอ่อปัดฝุ่นออกแล้วนะครับ ปัดฝุ่นจนสะอาดเกลี้ยงละ ก็เอามาใส่เสร็จ พอเปิดเครื่องมาก็ยังขึ้น เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้จะลอง เช็คดูว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ จะลองแกะฝาหลังดู เดี๋ยวจะลองขันสกรู ฝาหลังตรงนี้ห้าตัวนะครับ เผื่อจะใช้ได้นะครับ ลองดู อ่าถอดสกรูเสร็จนะครับ ก็เปิดฝาออกมา ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นรีเลย์ อันนี้เป็นน่าจะไปที่ ไฟเลี้ยงวงจรนะฮะ ไฟสองร้อยยี่สิบเข้า มีชิปควบควบคุม มีตัว capacitor นะครับ เอาไว้สตาร์ท มอเตอร์ แล้วก็เป็นนี่จะเป็นตัวเช็คเช็คฝุ่นตัวนี้นะครับ จะหาปุ่ม reset หรือปุ่มกดอะไรก็ไม่มีลองแกะอีก เดี๋ยวลองแกะแผงวงจรตรงนี้ออกออกมานะครับ แต่สังเกตคือตรงซอกนี้มันจะมีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งอยู่นี่ครับ ลอง ไม่รู้ว่ามันใช่ตัวที่เป็นตัวเช็คหรือเปล่าว่า เออใช้งานฟิลเตอร์ไปเท่าไหร่นั้นมันเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ลองแกะดูก่อนนะครับ ขันสกรูยึดแผงบอร์ดออกมานะครับ เป็น สกรูสั้นนะครับ สกรูสั้นเท่านี้ ส่วน สกรูที่ยึดฝาหลัง ห้าตัวตรงนี้เป็นสกรูยาวนะครับ สังเกตความแตกต่างนะครับ ดูที่แผงวงจรก็ไม่มีปุ่มกด reset อะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วจะ reset ยังไงว่า เราได้เปลี่ยน ฟิลเตอร์แล้วหรือมันรับรับรู้ด้วยวิธีอะไรนะครับ นี่ก็ลองไล่มาดูจาก ฝั่งซ้ายสุดนะครับ ซึ่งเป็นไฟ เป็นไฟ ความเร็วพัดลมนะครับนี่ มันจะมีสปริงตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวเหมือนตัว ดันแล้วก็ ดันให้ค้ำกับฝาหน้านะครับ เพื่อให้แสงหลอด แอล อี ดี มันส่งไป มีพัดลม มีลำบัส buzzer เป็นตัวส่งเสียงเวลากดปุ่มนะฮะ อันนี้เป็นไฟ ความเร็วรอบ เอาไฟไฟโหมด โหมด sleep นะครับ โหมด อันนี้เป็นไฟการตั้งเวลา อันนี้เป็นไฟ power นะครับ หน้าหน้าจอทุกอย่างก็จะอยู่ในโมดูล แอล ซี ดี ชุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรับรีโมทนะครับ
Daddy, what you
I fixing this air filter.
A filter.
Yes. ไม่มีกดปุ่มกด reset เหมือนเหมือนเราเอารถยนต์เข้าเข้าศูนย์นะครับ ถ้าเกิดมี error แล้วก็ คีย์โปรแกรมใหม่เพื่อ reset การเตือนนะครับ แต่ว่านี่มันไม่มีอ่ะ แล้วมันรู้จะรู้ได้ไงว่าเรารถเปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่แล้ว ถ้าเราแค่ถอดออกแล้วเสียบใส่ฟิลเตอร์เก่าเข้าไป มันจะรู้ได้ไงว่าเป็นของใหม่อะครับ อืม ส่วนนี้น่าคงไม่ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวลองแกะส่วนอื่นดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราประกอบบอร์ดควบคุมกลับไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิด เอ่อ ตัวชิ้นเนี้ยเป็นเหมือนกับ เดี๋ยวต้องแกะมาดูครับมันคือตัวอะไร เพราะว่ามันมีสายเส้นหนึ่งเนี่ยวิ่งมาที่อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการนับเวลาการใช้งานฟิลเตอร์หรือเปล่านะครับ ชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปแกะฝาดู ต้องแกะน็อต ตรงนี้นะครับ แกะน็อตตรงนี้ออกมานะครับ น็อตตรงนี้ออกมา ส่วนเส้นนี้เป็นเส้นควบคุมความเร็วพัดลมนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองแกะกัน ตอนนี้ก็แกะฝามาแล้วครับ เนี่ยสายสีขาวเส้นนี้มันมามันมาต่อที่ เซ็นเซอร์ตัวนี้จริงๆ ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันมันเป็นมันแต่มันเป็นแปลงอะครับผม เป็นแปลงสักอย่าง เดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ดูนะครับว่ามันคือตัวอะไร อ่าลองแกะออกมาดูนะครับ มันเป็น อุปกรณ์อะไรสักอย่างแหละ แต่ดูแล้วมันไม่ใช่ C นะ เพราะว่า มันไม่มีค่าฟาราดอะไรหน่วยฟาราดเลยนะครับ มีแต่หน่วยโวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ห้าสิบทับหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มีคำหนึ่งเขียนว่า สามจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ เค วี เค วี นี่มันหน่วยแรงดันเหมือน การทนไฟกระชากอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ ไอ้นี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ที่ผมพูดก่อนหน้าว่าเป็นตัว C start นี่ไม่ใช่ละ ไม่มี เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ ทำความสะอาดชิ้นนี้ดูนะฮะ เพราะว่า มันเหมือนเป็นเป็นเซนเซนเซอร์หรือเปล่า เซนเซอร์ฝุ่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ นี่เนี่ยเช่นนี้แต่มันแปลงจะลองแกะมาดูนะครับ ผมว่าเซนเซอร์ชิ้นเนี้ยมันจะเป็นเซนเซอร์ที่ตรวจสอบความสกปรกของฟิลเตอร์ครับเหลืออายุการใช้งาน เดี๋ยวจะลองทำความสะอาดด้วยการล้างด้วย น้ำนะครับ ลองคลี่คลี่มันดูก่อนนะเกี่ยวมันไม่รู้ เนี่ยโอเค
ป๊าแค่
เดี๋ยวลองประกอบแล้วก็ลองเปิดอีกรอบหนึ่งกดปุ่มซ้ายสุด ซ้ายสุด ลองประกอบฝาชั่วคราวก่อนนะครับอย่าเพิ่งขันน็อตนะเดี๋ยวลองเสียบเครื่องดูละ ว่าเราแก้ตรงนั้นน่ะตรงตรงแปลงเมื่อกี้มีผลไหมนะครับ ที่ผมทำความสะอาดเนี่ยชิ้นส่วนแปลงตรงนี้ว่ามีผลทำให้เป็นการหลอกเซ็นเซอร์ได้หรือเปล่านะครับ เริ่มเสียบนะครับ เปิดแล้ว ไฟเขียวกะพริบกดเปิด เออเหมือนเหมือนเดิมครับอาการไฟเตือนสีแดง ให้เปลี่ยนกรองก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ไม่หายนะครับ เออ คือ <coughs> เหนื่อยตอนแกะ เพื่อเรียนรู้ไม่เท่าไหร่นะครับแต่เหนื่อยตอนที่โดนเมียกันนักกันแหนนี่แหละครับรำคาญจริงๆนะครับ เมียกันนักกันแหนนะครับโอเค ตอนนี้คือ ก็ไม่หายนะครับก็ยังขึ้นคำว่าเปลี่ยนกรองเหมือนเดิมลอง กดอื่นดูนะฮะ กด ความเร็วกดโหมด หรือมันต้องกดอะไรสักอย่างค้างเหมือนอุปกรณ์ทั่วไปก็คืออาจจะต้องมี ในการกด กดค้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนพวกอุปกรณ์บางอย่างที่ผมเคยเจอนะครับบางทีเวลาเราหลอกหลอกมันหลอกเซ็นเซอร์มันอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองโทรถาม คน คนขายดีกว่าเนาะมันจะมีเบอร์อยู่ข้างหลัง เนี่ยครับ ให้ติดต่อเบอร์เบอร์นี้นะครับ สายด่วนติดต่อเรา ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หก หก สอง เจ็ด ศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวลองโทรไปเบอร์นี้ดูนะครับว่า ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะครับหรือว่าโทรไปถามซื้อแผ่นกรองอากาศนะครับ โอเค ประมาณนี้อ่ะสรุปไม่หายนะ ลองกดกดแช่ดู ไม่หายลองกด ปุ่มโหมดกับปุ่มความเร็วลมเบิ้ลดูนะฮะ ไม่หาย ผมว่าไอ้สปริงที่ผมชี้ให้ดูนั่นแหละครับน่าจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ คนกดนี่แหละครับสปริงชิ้นนั้นอะที่เห็นในรูป อ่าโอเคเราประกอบแล้วก็มีผลหมดนะฮะปิดได้เปิดได้ โอเค ก็ปุ่มกดทุกอย่างก็ทำงานเหมือนเดิมครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่ยังไม่หายดีนะฮะเปลี่ยนกรอง